โรงเรียนอนุบาลเมฆบัณฑิต ก่อตั้งมาเป็นระยะเวลา สี่สิบเจ็ด ปี ดังปรัชญาโรงเรียนที่ว่า เด็กๆแจ่มใส เรียนดี มีคุณธรรม โรงเรียนอนุบาลเมฆบัณฑิต เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีห้องเรียนสองภาษา สอนโดยครูชาวต่างประเทศ หลักสูตรแคมบริดจ์ ภาษาจีน หลักสูตรสถาบันขงจื๊อ โรงเรียนอนุบาลเมฆบัณฑิต มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ตามสภาพทางเศรษฐกิจ การเมือง และสังคม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่สากล ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนสนับสนุนและส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามหลักทฤษฎีพหุปัญญา มุ่งส่งเสริมผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทย ดนตรีสากล กีฬา และวิชาการ การแข่งขันทักษะทางวิชาการ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในระดับภูมิภาค และระดับชาติ ด้วยความพร้อมในทุกๆด้าน โรงเรียนอนุบาลเมฆบัณฑิต ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการวิษณุหวังดี
วันนี้ผมได้พาทุกคนเดินทางมาไกลมากแล้ว แล้วก็โรงเรียนเรามีความพร้อมในแทบจะทุกๆด้าน โรงเรียนในยุคหน้าจะไม่เหมือนโรงเรียนในยุคอดีตอีกต่อไปแล้ว การศึกษาก็มีความเปลี่ยนแปลงไปมาก เด็กๆในยุคใหม่จะต้องมีความรู้ โดยเฉพาะทางด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เราก็จะต้องสามารถสื่อสารกับคนทุกคนได้นะ โรงเรียนเราก็จะพยายามทำเรื่องของความถนัดเฉพาะทางเฉพาะด้านให้เด็กๆนะครับ ปีหน้าเราก็จะต้องให้เด็กได้ก้าวสู่มัธยมนะ โดยเฉพาะเด็กผู้ชายที่เราวางแผนที่เราจะทำม หนึ่งนะ ก็โรงเรียนจะเป็นที่พึ่งของชุมชนจะเปิดโอกาสให้เด็กๆทุกคนที่ขาดโอกาสได้ศึกษาอย่างมีคุณภาพ แล้วก็เป็นพลโลกครับ ขอบคุณครับ
จึงมีโครงการเปิดโอกาสทางการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องเรียนฟุตบอล ซึ่งจะเปิดรับเฉพาะนักเรียนชายเท่านั้น เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัย สุภาพเรียบร้อย มีความรู้สู่สากล เน้นทักษะฟุตบอล ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน เพื่อเรียนรู้สู่การเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพต่อไปในอนาคต และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเปิดรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและสามเป็นลำดับต่อไป โรงเรียนอนุบาลเมฆบัณฑิต มีสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเมฆบัณฑิตอารีนารองรับการฝึกซ้อมฟุตบอลของนักเรียน พร้อมที่พักให้กับนักกีฬาของโรงเรียน และในปีนี้ ทางโรงเรียนได้จัดซื้อที่ดิน เพื่อสร้างเมฆบัณฑิตอะคาเดมี่ เพื่อเป็นที่พักสำหรับนักกีฬาในการเก็บตัวฝึกซ้อม โดยมีโค้ชโก้สักกรินจันโยธา อดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย รุ่น ยู ยี่สิบสาม ดูแลอย่างใกล้ชิด
สวัสดีครับ ผมโค้ชโก้นะครับศักรินทร์จันโยธานะครับ ตอนนี้ตำแหน่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน Mekbundit อะคาเดมี่นะครับ พูดถึงประวัติการเล่นฟุตบอลผม ก็ ตอนเด็กๆผมได้ เรียนอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ ก็เรียนมาจนจบม หก นะครับ ก็มีโอกาสได้ติดทีมชาติตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด ยันอายุ ยี่สิบสอง นะครับ ช่วงเวลา สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับ ได้มีโอกาสไป ฝึกที่สโมสรเอเวอร์ตันนะครับ เป็นเวลา เก้า เดือน ผมก็จะเอา ประสบการณ์ที่เคยไปเอเวอร์ตัน เคยติดทีมชาติมาสอนลูกศิษย์ผม ให้เดินทางใช้ชีวิตวงการฟุตบอล นอกสนามและในสนามให้มันดีครับ ก็จะทำให้เด็กถึงฝันให้ได้ครับ ขอบคุณครับ
มุ่งหวังนักเรียนสู่สโมสรชั้นนำและทีมชาติ ถ่ายทอดประสบการณ์ ทั้งในสนามและนอกสนามในการดำเนินชีวิต ในก้าวต่อไปของโรงเรียนอนุบาลเมฆบัณฑิต จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้นักเรียน โดยร่วมกับคณะผู้บริหาร บุคลากรครู และผู้ปกครอง ช่วยขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า มุ่งพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีความรู้ ทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต ทักษะวิชาชีพ และคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนหวังว่า โรงเรียนจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเติมเต็มคุณภาพชีวิตของผู้เรียนในทุกๆด้าน และมุ่งหวังให้นักเรียนทุกคนเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญเพื่อที่จะช่วยพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป